สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ กับการทำคลิปภาคสนามนะครับ วันนี้พามาทดสอบอุปกรณ์หนึ่งตัวนั่นคือรอกตกปลานั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเจ้ารอกทศกัณฐ์จากค่ายคันไม้คันมือ หรือว่าเด็กตกปลานั่นเอง จากกิจกรรมที่น้าหนวดร่วมสนุกนะครับ ยักษ์เล็กไล่ล่ายักษ์ใหญ่แล้วก็ได้เจ้าทศกัณฐ์มาครอบครอง วันนี้ทำรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ออกภาคสนามไปทดสอบกันนะครับ ว่าประสิทธิภาพการใช้งานการจับถือต่างๆ ของเจ้าทศกัณฐ์เป็นอย่างไรบ้างไปครับลุยกัน วันนี้เราอยู่กันที่บึงหนองนาซาตำบลคลองปูนนะครับ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนั่นเอง อยู่กับเจ้ารอกทศกัณฐ์ตัวนี้นะครับ วันนี้ประกบคู่กับคันเบ็ดที่ใช้ทดสอบกันเป็นประจำ สาย PE เลือกใช้สาย PE 1 นะครับ สายหน้า 30 ปอนด์นะครับ ตัวเหยื่อเดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าเป็นอย่างไรจะเอาเหยื่อตัวไหนทดสอบนะครับ การจับถือนะครับ ถือว่าโอเคเลยสำหรับเจ้าทศกัณฐ์ด้วย body ที่รูปร่างลักษณะ body หน้าตาแบบนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นกันบ่อยๆสำหรับรอกตกปลาในประเทศไทยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละค่ายเนี่ยจะนำไปทำสีสันองค์ประกอบ option ต่างๆ ที่ให้มาเป็นอย่างไร นี่คือเจ้าทศกัณฐ์กับการจับถือในครั้งนี้ครับสำหรับเหยื่อที่ใช้ทดสอบกันในวันนี้นะครับน้าหนวดก็เลือกมา 3 ประเภทยอดนิยมนะครับ คิดว่าทุกคนคงเคยใช้แน่นอนนั่นก็คือปลายางนะครับ แล้วก็มาพร้อมตะกั่ว2 กรัมนะครับน้าหนวดเลือกใช้ตะกั่วแค่ 2 กรัมนะครับกบยางนะครับตัวนี้นะแล้วก็กบไม้กบสายนะครับ คิดว่าหลายๆ คนต้องใช้กันบ้างแหละนะครับ1ใน 3 ตัวนี้นะครับ นี่เราจะทดสอบกันกับเจ้าทศกัณฐ์กับเหยื่อ 3 ตัวนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่เหยื่อตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้คือกบยาง M6 จากค่าย First Lure นะครับ น้ำหนักจะอยู่เพียงแค่ 6.5 กรัมไม่เกินนั้นนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวรอกกันบ้างเจ้าทศกัณฐ์ตัวนี้นะครับ ปรับคอน spool นะครับ ขยับได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวปรับหน่วงนะครับน้าหนวดได้ทดสอบดูแล้วนะครับ จากด้านมิลนะครับ หรือว่าด้านเบาที่สุดเนี่ยปรับขึ้นมาประมาณ 8 คลิกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับนี่นะครับได้ทดสอบมาแล้วการเซตแบบนี้นะครับ ตีได้สบายๆนะครับ แล้วก็ตีหวดก็ได้นะครับ side cast overhead ก็ได้เหมือนกัน การจับถืออย่างที่บอกนะครับ รอกตัวนี้โมเดลแล้วก็หน้าตาเนี่ยอาจจะละม้ายคล้ายคลึงกับหลายๆ รุ่นนะในประเทศไทย แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นโมเดลที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ การจับถือเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในเรื่องของรสสัมผัสนะครับสำหรับปรับหน่วง 8 คลิกที่น้าหนวดได้ปรับไปเนี่ยนะก็จะเป็นการตีแบบสบายๆ ไม่ต้องเค้นมากนะครับ ถือว่าตีได้สบายๆสำหรับกบยางน้ำหนักเพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็เพิ่มขึ้นมาอีก 1 คลิกนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจในการหวดได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะ ก็เพิ่มขึ้นมาจาก 8 คลิกนะครับ เป็น 9 คลิกนั่นเองนะครับ กบยางตัวนี้น้ำหนักไม่เยอะนะครับและเป็นกบยางลอยน้ำที่เราเลือกมาทดสอบกันในวันนี้เพราะว่าเป็นเหยื่อที่หลายๆคนคงเคยใช้กันอยู่แล้วสำหรับกบยางนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าเนี่ยแหละนะครับการหมุนนะครับนุ่มลื่นดีนะครับแล้วก็ที่ให้สัมผัสที่ดีในการ จับในเรื่องของการหมุนเนี่ยก็คือว่าตัวหนอบเนี่ยเขาให้ตัวลูกปืนมาด้วยนะครับแบบนี้เลยลื่นๆแบบนี้มันจึงทำให้รสสัมผัสเนี่ยในการหมุนเนี่ยของเราเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะครับใครบอกว่าลูกปืนตรงหนอบไม่สำคัญนะครับน้าหนวดเถียงเลยนะครับมันทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยดีเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนนะลองดูได้นะครับสำหรับใครที่มีหนอบแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนนะครับลองไปเปลี่ยนดูนะหนวดมั่นใจว่าจะได้อรรถรสที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับอย่างที่บอกนะครับลูกปืนปัจจุบันมีขายกันเยอะแยะมากมายนะลองไปหากันดูได้หนอบหรือแขนแต่งก็มีมากมายนะครับวันนี้เจ้าทศกัณฐ์นะครับเหยื่อตัวแรกทดสอบกับกบยางนี่เลยนะตีกันแบบสบายๆต้องบอกว่าทำประสิทธิภาพได้ดีนะครับ ในเรื่องของ การส่งเหยื่อนะน้าหนวดพยายามจูนให้มัน มีการส่งเหยื่อที่ง่ายนะครับไม่ต้องเค้นหรือไม่ต้องใช้แรงมากสำหรับใครเนี่ยที่ออกหมาย1วันเนี่ยถ้าถือทศกัณฐ์ตัวนี้นะครับเราก็จูนดีๆก็รับรองได้เลยว่าตีสบายแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น side cast overhead นะครับสบายๆอยู่แล้วแต่ที่น้าหนวดตี side cast เนี่ยพอชอบตี side cast นะครับ overhead ก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร overhead กับ side cast เนี่ยเป็นท่าที่เป็นพื้นฐานมาตรฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับการส่งเหยื่อของนักตกปลาทุกคนนั่นเองนะครับเราอยู่กันกับโหมดการทดสอบเจ้ารอกทศกัณฐ์นะครับจากค่ายคันไม้คันมือหรือว่าเด็กตกปลาที่หลายๆคนเรียกกันนั่นเองนะครับทดสอบกับเหยื่อกบยางน้ำหนักประมาณ 6.5 กรัมแน่นะถือว่าทำได้ดีนะประสิทธิภาพโอเคเลยไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับเหยื่อตัวแรกที่เราทดสอบกันนั่นก็คือกบยางทดสอบกับเจ้ารอกทศกัณฐ์ครับต่อที่การทดสอบเหยื่อตัวที่2นะครับตัวนี้เป็นกบไม้กบสายจากค่ายนะเกมส์นะครับมีชื่อว่าไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรหลายๆคนคงรู้จักกันดีนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 7-8 กรัมนะครับหนักกว่ากบยางเมื่อสักครู่อีกนิดนึงนะครับการปรับจูนยังเหมือนเดิมนะครับคอน spool และปรับหน่วงเหมือนเดิมแล้วก็หวดกันไปเลยนะครับตัวนี้มีน้ำหนักเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแต่เพียงว่าในเรื่องของการต้านลมก็อาจจะมีมากกว่ากบยางนิดนึงเพราะว่ามันจะมีผู้ยางนะครับที่เป็นตัวต้านลมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับการส่งเหยื่อยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับด้วยตัวน้ำหนักเหยื่อที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเหยื่อเนี่ยก็หลายๆคนก็คงน่าจะเคยใช้กันบ้างแหละนะครับสำหรับกบไม้กบทรายหรือว่าจะเป็นกบกระโดดก็ได้นะหนวดแค่นำมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ชมกันเท่านั้นเองสาระสำคัญอยู่ที่การส่งเหยื่อของตัวรอกนะครับแล้วก็ระยะเนี่ยนะหนวดขอไม่ ลงรายละเอียดละกันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์นะครับมีทักษะที่แตกต่างกันออกไปนะครับในเรื่องของระยะหลายๆคนชอบถามว่าตีได้ไกลไหมครับน้าหนวดก็ตอบแบบกลางๆนะมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆรอกคันสายแล้วก็น้ำหนักเหยื่อสุดท้ายก็รวมไปถึงประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับที่จะสามารถถ่ายทอดนะครับวิธีการหรือว่าผลลัพธ์ที่ออกมาได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเราอยู่กันกับโหมดการทดสอบรอกตกปลาหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเจ้ารอกทศกัณฐ์จากค่ายคันไม้คันมือครับทดสอบกับกบไม้นะน้ำหนัก 7-8 กรัมจากค่ายนาเกมส์นั่นเองนั่นก็คือไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรนะครับ overhead กันสักหน่อยนะครับนี่การปรับจูนยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ปรับหน่วงจากด้านมิลนะหรือว่าด้านเบาที่สุดเนี่ยขึ้นไปประมาณ9คลิกนะครับปรับขึ้นไปประมาณ9คลิกนะครับก็จะได้การปรับจูนปรับหน่วงที่เหมาะสมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์นะครับทักษะของแต่ละคนด้วยนะครับในการส่งเหยื่อนะครับแล้วก็จริงๆแล้วการตกปลาเนี่ยมันต้องอาศัยความใจเย็นด้วยนะ <laughs> บางทีถ้าเราอยากตีกายเค้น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 เนี่ยเชื่อได้เลยเหนื่อย1วันเนี่ยเหนื่อยแน่นอนสำหรับใครหลายๆคนนะครับน้าหนวดเองก็ชอบออกทริปแบบเต็มวันเหมือนกันฉะนั้นน้าหนวดก็จะค่อนข้างเลือกอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักค่อนข้างเหมาะสมนะครับแล้วก็วิธีการจูนการปรับเนี่ยให้มันเหมาะสมกับการใช้งานแบบว่า1วันเต็มด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยไม่ล้าจนเกินไปนั่นเองเพราะว่าปัจจุบันลองดูสินะครับอากาศก็ร้อนแดดก็ร้อนนะครับมีลมด้วยนะครับคือตอนนี้เรายืนอยู่เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเรายืนแบบ เขาเรียกว่าอยู่ด้านข้างลมนะครับไม่ได้ต้านลมนะครับไม่ได้ขวางลมนะเราอยู่ด้านข้างลมนั่นเองนะครับพยายามเลือกมุมที่ มันไม่มีเสียงเข้าด้วยนะแล้วก็ทำให้การทดสอบของเราค่อนข้างราบรื่นหน่อยนะครับก็เอาตรงๆนะแต่ตอนนี้รู้สึกร้อนนะร้อนขาร้อนมือมากเลยเนี่ยแดดร้อนมากเลยนะครับเอาอยู่กันกับโหมดการทดสอบนะครับรอกทศกัณฐ์กับเหยื่อตัวที่2ของเรานะครับก็คือกบไม้กบทรายนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ 7-8 กรัมนะครับสำหรับทุกคนเนี่ยก็คิดว่าคงจะมีใช้กันบ้างแหละนะครับกบไม้กบทรายพวกนี้นะครับแล้วก็การทดสอบเนี่ยก็พยายามเลือกนะครับอุปกรณ์ที่ทุกๆคนมีคล้ายๆกันแล้วก็น้าหนวดก็มีใช้ด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้พิจารณาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองการจับถืออย่างที่บอกนะครับชอบนะก็ให้รสสัมผัสที่ดีการหมุนที่นุ่มลื่นนะครับก็อาจจะมีเสียงเฟืองขบกันบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับรอกตกปลานะครับก็ยังไม่ได้เปิดฝาเติมจระบีอะไรเลยนะครับเรานำมาทดสอบภาคสนามกันก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการผ่ารอกนะครับเช็คสเปคภายในแล้วก็จะเติมจระบีให้ภายหลังนั่นเองนะครับอ่ะนี่เราอยู่กันกับการทดสอบเหยื่อตัวที่2นะครับนั่นก็คือกบไม้กบทรายนะครับจากค่ายนาเกมส์นะครับนั่นก็คือไอป๊อก 2.5 เซนติเมตรกับเจ้ารอกทศกัณฐ์จากค่ายคันไม้คันมือหรือว่าเด็กตกปลานั่นแหละนะครับตรงนี้เนี่ยสวยนะแต่ไม่เคยผิดคิวสักทีนะครับอ่ะนี่คือผลการทดสอบนะครับสำหรับ กบยางเอ้ยไม่ใช่กบยางกบไม้นะครับทดสอบกับรอกทศกัณฐ์ครับต่อกันที่การทดสอบเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือปลายางกับตะกั่วนั่นเองนะครับตัวนี้เลือกปลายางลิปลอยบูมนะครับมาใช้งานกับตะกั่วเพียงแค่2กรัมแต่ปัจจุบันไม่รู้เหลือถึง2หรือเปล่าไม่รู้ริ้วรอยเพียบเลยนะครับน้ำหนักเหยื่อรวมตะกั่วตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก5กรัมไม่เกิน 5.5 กรัมถือว่าเป็นเหยื่อตัวที่เบาที่สุดสำหรับวันนี้นะครับการจูนนะครับยังคงใช้ระบบเดิมอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นั้นหนวดเนี่ยลองปรับหน่วงนะครับแม่เหล็กให้เบากว่าเดิมเนี่ยก็ฟู <laughs> นะน้ำหนักเหยื่อที่ค่อนข้างที่จะติดไปทางเบาแล้วเนี่ยนะครับกับการตีที่ค่อนข้างจะขวางลมนิดนึงนะครับขวางไปแนวด้านข้างเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับฉะนั้นเหยื่อที่มีน้ำหนักเบาๆนะครับหรือว่าถ้าเราจะเลือกใช้เจ้ารอกทศกัณฐ์เนี่ยกับเหยื่อที่มีน้ำหนักเบาๆเนี่ยควรหาตัวคันเบ็ดนะครับที่ support นะครับเหยื่อที่มีน้ำหนักสตาร์ทที่อยู่ในช่วงแบบคัน UL ก็ได้นะครับจริงๆแล้วน้าหนวดมองว่าถ้าเอาทศกัณฐ์ไปประกอบกับคัน UL แล้วตีเหยื่อน้ำหนักเบาๆนะครับ 3.5 กรัมไม่เกิน 5 กรัมอย่างเงี้ยสบายๆอยู่แล้วนะครับตีออกง่ายๆนะครับเพราะว่ายังเหลือระบบจูนหน่วงแม่เหล็กเนี่ยให้ใช้งานอีกหลายคลิกเลยนะ ตัวนี้นะครับเหยื่อปลายางนะครับหลายๆคนก็มีใช้แน่นอนแหละนะครับคาดการณ์ว่ามีใช้ทุกคนก็ต้องเคยใช้นะครับสำหรับมือเก่าและมือใหม่นะครับบางคนเริ่มมาจากกบยางบางคนเริ่มจากปลายางนะครับน้าหนวดเองก็ปัจจุบันก็เริ่มคลั่งไคล้กับเจ้าปลายางเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเหยื่อที่สร้างผลงานได้ดีนะครับเพราะว่าปลาที่เจอกับกบยางบ่อยๆเนี่ยพอมาเจอปลายางพวกนี้นะครับเสร็จทุกตัวเสร็จทุกรายนะครับนี่นะอยู่กันกับโหมดการทดสอบเจ้ารอกทศกัณฐ์นะครับจากค่ายคันไม้คันมือหรือว่าเด็กตกปลาที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับกับเหยื่อตัวที่3ปลายางหนอนยางนะครับที่หลายๆคนก็มีใช้งานกันอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็ตะกั่วนั้นหนวดเลือกใช้แค่2กรัมนะครับก็อยากจะทดลองดูนะครับกับประสิทธิภาพของตัวรอกนั่นเองนะครับหรือว่าใครกลัวที่จะ ตีไม่ไหวเนี่ยก็เพิ่มตะกั่วเป็น3กรัม 3.5 กรัมจนไปถึง5กรัมแค่นั้นก็สบายๆสำหรับการส่งเหยื่อแล้วแหละนะครับเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกนะครับน้าหนวดได้ ลองปรับหน่วงไปที่เบอร์9นะครับจากด้านมิลนะจากด้านมิลไปเบอร์9นะครับแล้วก็ลองตีดูนะครับแล้วมันก็ฟู่นั่นเองก็เลยปรับมาจุดเดิมนะครับที่ใช้กับพวกกบยางนะครับแล้วก็ กบไม้กบสายนั่นเองนะครับก็อาจจะสรุปคร่าวๆนะครับด้วยน้ำหนักเหยื่ออยู่ประมาณ6กรัม 5.5 กรัม 6 กรัมจนไปถึง8กรัมเนี่ยเลือกใช้หน่วงประมาณเบอร์เนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมดีนะครับถือว่าเหมาะสมดีไม่ได้ผิดอะไรนะครับแล้วก็ทำให้เราส่งเหยื่อได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีความสนุกสนานกับการส่งเหยื่อโดยที่ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของอาการฟู่ด้วยนั่นเองนะครับ หลายๆคนนะครับที่ชอบสอบถามนะว่าน้าหนวดครับปรับหน่วงเบอร์อะไรนะครับจริงๆแล้วมันไม่มีผิดมีถูกนะมันไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าแต่ละคนมีวิธีการส่งเหยื่อและทักษะที่แตกต่างกันออกไปนะครับฉะนั้นเราลองไปไล่หาดูได้นะครับว่าแต่ละตำแหน่งของการปรับจูนของเราเนี่ยมันเหมาะสมไหมสำหรับเหยื่อแต่ละประเภทวิธีการใช้งานของเรานั่นเองเพียงแต่ว่าโดยพื้นฐานเจ้ารอกทศกัณฐ์เนี่ยมีถูกออกแบบมาให้ส่งเหยื่อได้โอเคเลยนะครับสำหรับเหยื่อทุกตัวที่เราทดสอบกันในวันนี้นั่นเองการหมุนก็นุ่มมือดีนะครับลื่นดีเพราะว่าที่หนอบเนี่ยมีลูกปืนให้ทั้งคู่เลยนะครับถือว่าลื่นมือทำให้รถสัมผัสได้ดีเลยแหละนะครับอยู่กันกับการทดสอบนะครับเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับตอนนี้ลมแรงมากนะดูคลื่นก็รู้ <laughs> ลมแรงมากตีขวางไปด้วยนะครับ นะก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแต่ก็ตีไปก่อนนะครับไหนๆก็ทดสอบไปแล้วขี้เกียจย้ายที่ด้วยนะครับ ทดสอบเพื่อเห็นประสิทธิภาพกันไปเลยนะครับในเรื่องของการปรับจูนนะครับรอกหยดน้ำสามารถหาดูได้หาชมได้ในช่องทางต่างๆนะครับปัจจุบันมีสอนไว้มากมายนะครับหรือว่าเดี๋ยวใครติดขัดอะไรนะหนวดจะพยายามทำคลิปสอนวิธีง่ายๆที่สุดสำหรับการปรับจูนรอกหยดน้ำเพื่อให้มือใหม่ได้เริ่มสตาร์ทกับรอกหยดน้ำได้ง่ายที่สุดละกันนะครับอยู่ในโหมดการทดสอบนะครับเจ้า รอกทศกัณฐ์นะครับกับเหยื่อตัวสุดท้ายนั่นคือหนอนยางปลายาง นั่นเองนะทุกๆคนก็คงมีใช้กันอยู่นะครับนี่ก็คือผลงานการทดสอบนะครับเจ้ารอกทศกัณฐ์กับปลายางหนอนยางและตะกั่ว2 กรัมครับวัยรุ่นและนั่นก็เป็นผลการทดสอบนะครับวัยรุ่นสำหรับเจ้ารอกทศกัณฐ์นะครับจากค่ายคันไม้คันมือนะครับหรือว่าเด็กตกปลาที่หลายๆคนรู้จักกันนะครับเป็นรอกที่น้าหนวดได้รับมาจากกิจกรรมยักษ์ใหญ่ยังใช่ยักษ์ใหญ่สิยักษ์เล็กไล่ล่ายักษ์ใหญ่นั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลมาเลยมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผลการทดสอบนะครับเป็นที่น่าพอใจแล้วต้องบอกว่าน้าหนวดเองก็ประทับใจกับการทดสอบในครั้งนี้นะครับตัวรอกนะครับมีการจับถือที่ กระชับมือนะครับออกแบบมาได้สวยงามนะครับและมีการส่งเหยื่อได้ดีกับการทดสอบเหยื่อทั้ง3รูปแบบนั่นเองนะครับสำหรับน้าหนวดนะครับทศกัณฐ์ตัวนี้ผ่านครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณทีมงานคันไม้คันมือนะครับเด็กตกปลาด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับน้าหนวดจึงได้รอกตกปลามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับขอบคุณเหยื่อดีๆในการทดสอบวันนี้ด้วยนะครับ M6 จากค่าย First Lure นะครับกบยางนะแล้วก็ปลายางลิปลอยบูมนะครับจาก Epic Gear นั่นเองนะครับสุดท้ายก็เป็น กบไม้กบทรายนะครับจากค่ายนะเกมส์นะครับสำหรับไอป๊อก 2.5 เซนติเมตรนั่นเองนะแล้วก็รอพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับในการบรรยายลงในคลิปนั้นหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการทดสอบภาคสนามติดตามชมนะว่าจะไปทดสอบรอกรุ่นไหนหรืออุปกรณ์ตกปลารุ่นไหนอีกนะครับแล้วพบกันวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น